กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคน ตอนรับช่องเข้าสู่ช่องบ่าวหมาน ชาแนล อีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้มาอัปเดตเนาะ เฮือนเอื้อยหวานตาคือเก่าพี่น้องเพราะว่า เฮาได้สาบเนาะ ลงมือสาบแล้วพี่น้อง <laughs> กล้องสิมืดๆแน่นอนพี่น้อง อ่าตอนนี้เฮาก็ลงมือสาบแล้วพี่น้อง ทีมงานเฮาเนาะ ทีมงานบ่าวหมาน ชาแนล พี่น้องอ่าลงมือ อ่า มืดๆนะจังน้อยเนาะกล้องก็ได้บ่มันตอบแสงตะเวนพี่น้องเพราะว่า เลิกงานแล้วก็สิถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะนี่ ข้างหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สีอยากสลัวเนาะ สลัวจังน้อย <laughs> อ่าเอาเอาสีแจ้งๆมาจังน้อยพี่น้อง เห็นอยู่บ่เนาะเนี่ย ทีมงานเฮากันเนาะโอ้เจ้าสบายดีสบายด
สบายีดี
สบายดีเนาะ
ว่ามื้อเฮาก็เอาไปทางนั้นก็แล้วเนาะมื้อเนาะ
เออเอาไปเรื่อยๆแหละ
เออไปเรื่อยๆมื้อนี้ก็ได้สองแปลงเลยเด้อ
ของแปลงเนาะ
เออกรรมกรก็ คนหนึ่งสองคน
สองคน
เฮ็ดไปแล้วก็เฮ็ดไปไม่ได้สิแล้วอีกมันบ่เบิดเดือนดอก
เนาะ เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
เฮาก็พยายามไอ้เร่งมือกันพี่น้อง
ตอนนี้มันก็สี่โมงแล้ว
อ่าสี่โมงก็เลย
เลิกแล้วเลิกกันห้าโมงแล้ว
เลิกแล้วพอละ มื้ออื่นมาต่อใหม่พี่น้อง
ของงานสิบโมงเช้า
เออเนาะ อ่าทางหน้าเด้อหากระสาบทางหน้าไว้เพราะว่าเอา ให้เป็นที่ทางก่อนเนาะพี่น้อง เอา <laughs> บ่ได้เข้ามาก็เห็นเลยพี่น้อง
ว่าหน้าทาง
ถ่ายเออเอาหน้าทางอันนี้แห้งแห้ง แห้งคือเฮาก็แห้งแล้วเฮาก็เซ็ต ลูกแก้วเลยพี่น้อง เพราะว่าให้มันเนาะให้มันสีแบบ สดใสอันนี้
ว่าเฮ็ดแล้ว
โบมื้อนี้ก็ยังทันได้แห้งพี่น้องโบ
ว่าเฮ็ดแล้วเอาน้ำไม้ไปเลย
ตัวยังมันไอ้ยังทันได้แห้งคักเฮาก็เลยปาไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวมื้อเช้า
แม่ตกของน้ำแพ้ไปละ
อ่า
แม่ตกของน้ำแพ้ไป เดี๋ยวน้องจะได้ยัง ตกของน้ำแล้ว
อ่าพี่น้อง
แม่เพิ่นรอขายอยู่นะได้ได้
ลงมือเนาะหาเอาไว้ทางหน้าก่อนพี่น้องเฮาก็สับทางหน้าก่อนเนาะ
หัวน้อย
อ่า คลิปสั้นๆพี่น้องประมาณสามนาทีเนาะบ่าวสิ ถ่ายให้เบิ่งประมาณสามนาทีพี่น้องเพราะว่าเฮามาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเนาะ มันอยากสิมืด มืดๆแต่มันเฮาถ่ายตอบตะเวนน่ะ
ยังไม่เข้า
อืมถ่ายตอบตะเวน แจ้งๆโอเคนะพี่น้องเนาะ
มื้ออื่นน่ะ ถ่ายตอนขึ้นนะมื้อตอนตอนขึ้นปูน
สำหรับ คลิปนี้ก็ คลิปสั้นๆพี่น้องสามนาทีเนาะถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะกับเพื่อนเอ่ยบรรตาอยู่ที่บ้านป้าน้ำพี่น้อง อ่าเห็นคลิปแล้วฝากกด ติดตามให้เป็นกำลังใจให้พ่อด้วยเด้อพี่น้อง อ่าบ่าวก็พยายามเร่งมือกันพี่น้อง อ่า หลายคนอาจจะ ยานบ่ละเอียดพี่น้องเดี๋ยวให้เบิ่งชัดๆว่ามันละเอียดส่ำใดพี่น้อง มันเหลี่ยมพี่น้อง เหลี่ยมถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะ โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุญขอบคุณเนาะที่เขามาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ อ่าที่สำคัญอย่าลืมกดกดติดตามด้วยพี่น้องเด้อให้ เป็นกำลังใจให้ทีมงาน ประมาณ ชาแนล เนาะมื้อนี้ก็ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องมื้ออื่น เอามาลุยกันต่อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วบายพี่น้อง เออสบายดีเด้อสบายดี สบายดีเออมานี่นะมาใกล้นี่เนาะ เอออันนี้ น้องดีพี่น้องน้องดีเบิ่งเบิ่งผมใหม่จบผมใหม่ มื้อนี้ก็มาถือมีตัดมานำพี่น้องมาตัดผมให้น้องดีแล้วก็ น้องสาธิตเพิ่นเนาะอ่าตัดผม เบิ่งหันล่อขึ้นบ่ล่อขึ้นจังน้อยล่อขึ้น นี่มื้อนี้ถือมีตัดมานำเนาะหรือว่าแบตเตอรี่นั่นแหละมาตัดให้หลานน้อยเนาะกับน้อง ไอ้ สาธิตเพิ่นเนาะอ่า โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายเด้อบ๊ายบายบ๊ายบายเด้อบ๊ายบาย <laughs> โอเคพี่น้องเนาะ